เดี๋ยว เก่งมากนางแบบเก่งมากอยู่นางแบบขึ้นบ้านแล้วร้อนโอ้ยเก่งค่ะเก่ง นางแบบเก่งค่ะ โอเค โอเคค่ะเยี่ยมมากเสร็จแล้วครับ <laughs> เอาไป เก่งค่ะ เอาค่ะช่วงเดือนแห่งความรักนี้ใครไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้น้องหมาที่รัก ซื้อตามพวกเราได้เลยนะคะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่บ้านเราใช้นะ ดูเลยนะคะเอ้านางแบบใจเย็นๆ <laughs> เดี๋ยวเอารางวัลให้เอารางวัลให้รอแป๊บหนึ่งเอารางวัลให้นะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับรางวัลนะรอนะรอแป๊บหนึ่งคอยก่อนคอยก่อนเอารางวัลให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะ รางวัลมาละอ่ะรออีกนิดนึงนะรออีกนิดนึงนะเอาละค่ะนี่ก็ดูกันเต็มๆนะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ นี่ค่ะ เอาละ โอเค โอเค ยิ้มสวยๆนะขออีกหนึ่งแมตช์นะพาเพลินเก่งมากโอ้ยเราถ่ายคลิปย้อนแสงเนาะมันก็จะได้เห็นหน้าไม่ชัด เอาละ <laughs> สั่งคัดด้วยตัวเองสั่งคัดด้วยตัวเองอ่ะโอเคโอเคนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงเร็วเร็ว <laughs> ขออย่าทำลายข้าวของแม่ โอเคโอเค โอเคคัด